กูกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันที่เกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ วิธีดาวน์โหลดเกม Bleach แบบง่ายๆนะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับนี่ X7 Game ครับหลังจากที่โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ install แอปพลิเคชันนะครับพอ install เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาที่หน้าแอปครับมากดที่ประวัติการค้นหาครับ search คำว่า Bleach Immortal นะครับนี่ BleachImmortalSoul นะครับเกมนี้เลยนะก็จะเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับที่ทุกคนเนี่ยเล่นกันตอนนี้มีคนเล่นหมด 29,000 คนเลยนะหลังจากที่เข้าเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะเข้าสู่ระบบนะ X7 เกมแบบนี้เลยครับวิธีล็อกอินครับกดที่เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลด้านล่างนะครับแล้วก็นี่นะพิมพ์อีเมลของคุณไปเลยครับหลังจากที่กรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปกดรับรหัสนะครับแล้วก็จะมีรหัสผ่านนะครับก็นี่จะไปเอารหัสในอีเมลเนี่ยมากรอกนะครับก็สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยนะครับก็สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มาตามนัดเลยนะครับผมจะมาพาไปดูศึกดวลทวยเทพนะครับ6 vs 6 นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าศึกดวลทวยเทพครั้งแรกครับหลังจากได้แข่ง3 vs 3 ไปครับในรอบนี้ครับ6 vs 6 ครับมาดูกันว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับและ6 3 ทีมนะที่เราจัดกันเนี่ย6 vs 6 3 ทีมนะครับจัดตัวละครเป็นยังไงบ้างแล้วสถานการณ์การแข่งขันเป็นยังไงครับบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนแต่ก็เริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับนี่โปรไฟล์ใหม่เบคุยะสุดเท่เดี๋ยวไปดูศึกดวลเทพกันนะครับเคมปันจินะครับนี่เราก็ได้แชมป์ในศึกดวลเทพสาย3นะครับสาย2ก็เป็นน้องลิลลี่สาย1ก็โอ่งงินโดนตบนะเป็นคนที่มาจาก Channel 3เนี่ยเป็นที่1นะครับแล้วก็สาย2เนี่ยโอ้ก็มีน้องลิลลี่นะสาย3ก็เป็นเรา Easyman แล้วก็สาย4เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์61นะก็เป็นเจอกับโอ้น้องนนทานอสอะไรเงี้ยก็โดนคนจีนตบไป โอเคเดี๋ยวไปดูคนทีมสายกันเรากันดีกว่าว่า เดือดขนาดไหนนะครับสำหรับสายเรานะครับมาตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ในรอบคัดเลือกใช่ไหมอันนี้คือรอบคัดเลือกใช่ไหมนี่รอบคัดเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่รอบคัดเลือกแล้วก็มารอบชิงที่เป็นรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับในรอบคัดเลือกนะครับในเกมแรกเนี่ยเราเจอกับน้อง JD น้องเจดนะฮะน้องเจด7นะ77นะครับซึ่งน้องเจดเนี่ยตัวละครก็โอ้ถือว่าไม่ได้เดือดอะไรมากนะครับก็ประมาณแบบ7ดาว6ดาวอะไรประมาณนี้เอาดูได้ปะวะเอาดูไม่ได้อีก ดูไม่ได้อีก ดูในรอบ group stage ไม่ได้เฉยเลยอะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราพาไปดูทีมกันก่อนที่จะพาไปดูการแข่งแล้วกันทีมที่เราจัดไว้3ทีมนะครับทีมแรกครับก็จะเป็นเบียคุยะนะมีเนลเลียนนะครับมีอิจิโกะฮัลโลมีซุยฟงมีตัวของเบียคุยะนะครับเนี่ยเบียคุยะล่างแดคูล่าแล้วก็เบียคุยะล่างกิโมโนนะแล้วก็ใส่ลูเคียมา1ดาวแดงนะครับทีมที่2ครับใส่มาเป็นอิโนเอะนะครับอุคิโอล่านะมีไอเซน2ล่างเลยล่างพัดล่างคริสต์มาสนะครับแล้วก็อิจิโกะล่างฮอลโลแล้วก็ตัวของเซนซันเงสึนะเป็นซันเงสึนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับทีมที่3ก็ใส่มาเป็นลิลลี่โนเอลนะครับงินแตงโมนะครับ7ดาวแดงนะครับมีตัวของกิมจอแจ็คเกอร์นะครับแล้วก็มี เนมุนะครับ3ดาวแดงแล้วก็ตัวแทงตัวใหม่นะจำชื่อผมไม่ได้ผมเป็นยมพูอันนี้รอบนี้เราดูไม่ได้ใช่ไหม ทำไมมาดูไม่ได้วะรอบนี้อ่ะไม่เป็นไรดูรอบอื่นรอบนี้ได้ป่ะรอบนี้ได้อยู่อ่ะเจอในรอบนี้เจอกับ เขาเรียกว่าอะไรชื่อว่าอะไรวะเนี่ย คีเอติน ชื่อว่าคีเอตินคีเอตินนะ มาตอนนี้เจอกับคีเอตินนะครับโอ้โหดอกนี้ไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวผมขอ กอแบบ ความเร็วมันน้อยลงหน่อยนิดนึงเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะเร็วไปนิดนึงนะมองไม่ทันสักประมาณคูณ4นะคูณ3นะคูณ3เกมมารอบนี้ ปาดมาจังหวะนี้ทีม2นะครับเบคุยะของเคียตินปึ้งมาโอ้สกิดสกิดเท่านั้นน้องชาย นะครับคันคันสิวสิวคันคันสิวสิวนะฮะจังหวะนี้ แล้วนี่ปาหอกแสงมาโอ้นี่ช้าเป็นหนึ่งเอาสักคูณ4แล้วกันนะคูณ4ปาหอกแสงมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ นะครับโนเอลเราฮิวอัดเต็มเลยนะครับแล้วก็คิวล่าปาหอกมาโอ้โหปาหอกไม่ค่อยเข้านะเพราะ meta นี้นี่ ต้องเรียกว่าตัวละครทีม ถึกเนี่ยมันถึกค่อนข้างที่จะถึกเยอะเลยนะครับอันนี้เขาเล่นแบบทีม2เนี่ยเขาเล่นทีมถึกเยอะเลยนะเราก็ต้องค่อยๆนวดค่อยอัดไปนะครับเพราะว่าแกก็มีเนลเลียนล่างคริสต์มาสนะแกก็ฮิวสวนกันได้อยู่นะท่านผู้ชม แล้วแต่ตีมาตีไปครับจังหวะนี้โอ้โหแกฮิวรัวๆเลยนะ ตึงเนี่ยจังหวะนี้แกฮิวยับเลยนะคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนทีมนะครับผมไปเปลี่ยนทีมจัดทีมอีกทีเนี่ยตอนรอบแบบรอบลึก8ทีมแล้วนะผมก็จัดทีมให้มัน balance ขึ้นนะครับเอาตัว damage ไปใส่บ้างอะไรบ้างแล้วเมื่อกี้เซโร่ยิงอัดแตกเลย นะครับเซโร่ยิงอัดแตกไปแล้วก็รอบนี้ครับนี่เล่นสาย debuff นะ ในรอบ group stage นี่เราเล่นสาย debuff ซะส่วนใหญ่นะครับนี่เล่น debuff แล้วก็เจาะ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 นะครับแต่ว่าในรอบลึกเนี่ยนะครับเราก็ปรับมาเป็นสายแบบเขาเรียกว่า damage แทนนะซะเยอะเลยนะครับ โอเคครับจังหวะนี้เรียบร้อยก็เกมนี้นะครับต่อมาเจอกับทอยครับทอยก็โอ้มี ไอเซน4ดาวแดงครับป้าอุโนะนะ5ดาวแดงนะเจอแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวก็ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับในรอบนี้ group stage ไม่ค่อยตึงจะไปตึงตอนรอบลึกๆนะเจอกับอลิสนี่รอบชิงเนี่ยโคตรตึงเลยโอเคจังหวะนี้ครับยิงกระสวยอวกาศปั๊มมา2.4 ล้านแล้วก็ไอเซนพัดปั๊มเรียบร้อยครับหมดไปเลย นะกวาดครับจังหวะนี้กวาดแล้วก็ยิงเซโร่มาหายไป2เลยนะแล้วอิจิโกะลากอนโลปาดแตกหมดเลยครับโอ้โหแล้วก็กิมจอ แหมกงเล็บขวดไปหนึ่งที มาจังหวะนี้ครับ ระเบิดน้ำแข็งแล้วก็โอ้โหนี่ก็ฟันมาหายเหมือนกันนะครับชุดเดียวเอาเรื่องนะท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องพอสมควรแล้วก็ซ้ำติดขีตาเรียบร้อยครับโอ้โหรอบนี้ สบายๆครับในรอบ group stage ครับต่อมาครับในรอบ Final Stage นะครับก็จะเป็นรอบ bracket แล้วนะฮะเราก็เจอกับน้องพีท นะน้องพีทนะเซิร์ฟเวอร์50นะน้องพีทนะ มีอิจิโกะพาอิจิโกะล่ม1ดาวแดงโทเซน1ดาวแดงครับไอเซน พัด5ดาวแดงนะครับโอ้นี่มี VIP ด้วยนะเติม VIP 14นะเนี่ยคนนี้โอเคเดี๋ยวมาดูนะเจอกับน้องพีท ในรอบ8ทีมสุดท้ายครับน้องพีทครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับน้องพีทโอ้ความเร็ว 7,700 นะค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะเปลี่ยนทีมมาแล้วโอ้โหแล้วนี่เบียร์คุยะฉีดมาดอกนี้เรียบร้อย แล้วก็อิจิโกะฮอลโลป๊าบมาแล้วก็มือไอเซนพัดป๊ามมาเรียบร้อยครับหมดแผงเลยฮะแล้วงินแตงโมปลาแตงโมไอ้เริ่มจากทีมใหม่แล้วนะครับเราเล่นงินแตงโม combo กันกับตัวของโนเอลนะฮะโอ้โหเรียบร้อยกระสุนอวกาศยิงแถวหน้าแถวหลังโอ้โหนี่ทีมหลักของเราเนี่ยเราเปลี่ยนมาแล้วนะครับตอนนี้เราใช้เป็นทีมนี้แล้วนะเล่นเป็นทีมแบบนี่สีแดงแบบเบิ่มๆแน่นๆนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้ โอเคครับต่อมานะฮะในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับเจอกันกับพี่จีนนะครับพรีจีนนะจังหวะนี้พรีจีนนี่เดี๋ยวค่อยดูตัวละครตอน late game แล้วกันพรีจีนแกก็ค่อนข้างที่จะพลังเยอะพอสมควรนะเพราะดูจากความเร็วแก 9,600 นะครับก็ค่อนข้างที่จะระดับ top พอสมควรแล้วเพราะความเร็วแกหมื่นโอเคแล้วจังหวะนี้ฟันฟันฟัน ฟันเงสือฟันแล้วก็นี่จิโกฮัลโลแต่ติดใบไปนะครับแต่ว่าความถึกของแกนี่ค่อนข้างที่จะถึกนะฮะ ทีมนี้ค่อนข้างที่จะ เริ่มที่จะตึงแล้วนะครับสำหรับพรีจีนของเรา มีตัว support นะครับมีอิโนเอะกับมีตัวของเนลเลียนเนี่ยแกรับ damage ได้ยับยับเลยนะครับเพราะว่ามีตุ๊กตาหิมะนะฮะแล้วก็มีตัวอื่นอีกนะครับค่อนข้างจะถึกเลย โอเคจังหวะนี้ปาหอกเซโร่ไปจากฝั่งคิวล่าครับแล้วจังหวะนี้เข้ามาใน phase ที่2ครับไอเซนพัทดีนะที่ผมอิจิโกะฮัลโลเนี่ยผมไว้ไม่ใช่อิจิโกะฮัลโลไว้อิจิโกะขาวเนี่ยผมใบไอเซนพัทของเขาไปนะครับทำให้เขาตีผมไม่ได้แล้วก็ปาหินใส่หน้าปาของขวัญใส่มาแล้วก็ลูดมา 18,000 ล้าน 8เรียบร้อยแล้วก็ลูดต่อเลยเรียบร้อยครับ แม่ดอกนี้ทนมือทนเท้าจริงๆนะสำหรับในเกม2ครับมาเจอในเกมที่3ครับงินตะโมปาอัดหน้าเปิดไปก่อนเลยดอกนี้แล้วก็ปิวยิงปีเป่าไปโอ้โหเรียบร้อยครับหายไปเลยครับจังหวะนี้ปิดเกมไปเลยครับรอบนี้แกก็โอ้ตัว1 2ดาวแดงนะครับไอเซนพัท3ดาวแดงคิวล่า2ดาวแดงแกก็มียูคาร์โล1ดาวแดงด้วย ต่อมาครับในรอบชิงชนะเลิศครับรอบนี้บอกเลยว่าตึงเปรี้ยแน่นเฟี้ยนะฮะเจอกับอลิสนะครับซึ่งอลิสนี่ดูทีมแรกก่อนอุคิวล่า7ดาวแดงอุซุยฟง7ดาวแดงโอ้โหงินแตงโม7ดาวแดงเดียคุยะ5ดาวแดงครับมาเกม2เจอไอเซนพัท7ดาวแดงนะครับไอทีม3ก็เป็น1ดาวแดง3ดาวแดง3ดาวแดงนะครับก็เป็นตัวละครที่ VIP 15นะครับ เติมอัดไปเซิร์ฟเวอร์14นะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรโอเคปะแล้วความเร็วแกมากกว่าเราด้วย เปิดมาแล้วจังหวะนี้ งินแตงโมปลาโอ้โหใส่หน้าแล้วซิฟงสับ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 โอ้โหหายเลยท่านผู้ชมแล้วดูคุณยายฉีดโอ้โห เรียบร้อยครับเกมแรกโดนเปิดครับเปิดก่อนได้ปูดนะจังหวะนี้อลิสนี่บอกเลยว่าเสียวเสียวเดี๋ยวจริงๆฮะหมายความว่าในรอบทีมที่2กับทีมที่3เนี่ยเราต้องชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยคือแพ้เลยนะถ้าได้ชนะใน2ใน3เนี่ยถือว่าคนนั้นก็ชนะไปเลยครับแล้วตรงนี้ครับโอ้โหติดใบตัว support ของตัวด้านหน้านะตัวแท้ง1ตัวเนลเลียน1ตัวแต่ damage เรายังไม่ได้พอในการที่จะปิดเขานะครับเพราะว่าอิจิโกะร่างฮอลโลเนี่ยผมไม่มีอาวุธเฉพาะนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหไอเซนพัดกับไอเซนล่มโอ้ไอเซนพัดกับไอเซนคริสต์มาส โอ้โห combo จัดทีมไม่คล้ายกันเลยนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนจากไว้เปลี่ยนจากอิจิโกะฮอลโลเป็นอิจิโกะขาวนะอิจิโกะขาวผมแตกไปแล้วนะครับมารอบนี้ phase ที่2ครับแล้วก็ปาของขวัญใส่หน้าอัดไป5 ล้านครับหายไป1แล้วก็ลูดมาดอกนี้2.6 ล้านนะครับโอ้โหไอเซนพัดของเขายังรอดนะ ไอเซนพัดของอลิสนี่ยังรอดอยู่นะครับยืนด้านหลังนะฮะแล้วก็ปาโอ้โหลูกบอลใส่หน้า เนี่ยจังหวะนี้ความเร็วแกมากกว่าด้วยครับในทวยเทพนะนี่มันทวยเทพโอ้โหหายเลยท่านผู้ชมแล้วดูจังหวะนี้เสียวเหลียวจริงๆอะแต่ว่าไอเซนคริสต์มาสนี่เรายังอยู่ครับไลโนเอเรา MVP อะ ฮิวสวนกลับมาได้แล้วก็สวนกลับมาได้ในรอบเฟส2ครับจังหวะนี้ทีม2ปื้มมาหายเลยเรียบร้อยครับ โกรอบนี้ก็ปิดบัญชีไปนะครับเพราะว่านี้ทีม damage เขาหายไปหมดแล้วครับเหลือแต่เราที่มี damage นะอยู่ด้านหลังนะครับตัวของไอเซนคริสต์มาสนะครับผมจังหวะนี้ก็ปิดเกมแน่นอนครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มี damage ในการจัดการเราอยู่แล้วนะครับและอิโนเอะเรายังอยู่ด้วยหมายความว่าเราก็ฮิวสู้เรื่อยๆนะแล้วเขาก็โดน damage อัดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า damage เขามีไม่พอนะเพราะตัว damage เราเป็น damage หลักเรียบร้อยหายไปเลย1ตัวเหลือแค่เนเรียนตัวสุดท้ายนะครับใน phase นี้ phase ที่6แล้วนะครับแล้วก็ฮิวสวนมาเลือดเต็มเลยเรียบร้อยครับ จังหวะนี้แล้วไอเซนคริสต์มาสเราเก็บ stack ไว้เยอะเลย แล้วก็ปาเรียบร้อยปิดเกม มาในเกมสุดท้ายนะครับ เจอกับอลิสในเกมที่ 3 เขายิงเปิดมาก่อนเลยแล้วเราโอ้โห งินตังโมโดนใบนะฮะ แต่ว่าโนเอลเรายังอยู่นะ โนเอลเรายังอยู่ครับจังหวะนี้มาครับเนมุปาฟักทองไปแล้วก็ข่วนใส่หน้ามาหายไปหนึ่งตัวครับ แหม่จังหวะที่โคตรจะแรงครับผมคิมจอแจ็คเกอร์ แล้วยิงหน้าไปเรียบร้อยปิดเกมครับ แล้วก็ไปโอ้โหหายเลยครับ กิมจอปิดเกมแบบนี้ครับเรียบร้อยอะก็เป็นชนะไป2-1นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ในศึกดวลทวยเทพครับ ประจำซีซั่นนี้นะครับ Easyman นะในตำแหน่งเซิร์ฟเวอร์ 40 ถึง 50 นะครับ ก็ปิดเกมไปนะ เราก็ได้แชมป์มาในซีซั่นแรกนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตึงมือนะ เพราะอลิสนี่เซิร์ฟเวอร์ 44 นี่ค่อนข้างจะเดือดจัดนะครับ ส่วนน้องอนาตาครับได้top 4นะครับ ก็อยู่ top 4นะฮะ กับพี่จีนข้างๆนะครับ ก็เป็นตัวแทนจากเซิร์ฟเวอร์เราเซิร์ฟเวอร์ 46 นะครับผมตามนี้เลย และนี่คือศึกดวลทวยเทพประจำซีซั่นนี้ครับสำหรับใครที่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับ บอกเลยว่าโคตรตึงมือจริงๆนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ